วัดช่วงอกน้ำหนักส่วนสูง บี เอ็ม ไอ แบบไหนโดนแบบไหนรอดไปฟังพี่หมอกันครับ
ครับโอ้นี้ก็ต้องละเอียดมากเลยนะครับก็เอาง่ายๆอย่างนี้นะครับก็จริงๆเนี่ยเราจะแบ่งบุคคลนะครับตามรอบอกนะครับแล้วก็ตามส่วนสูงเนี่ยเป็นสามจำพวกนะครับก็คือจำพวกที่หนึ่งคือสมบูรณ์ดีเนี่ยก็คือส่วนสูงตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็ร่วมกับรอบอกนะครับรอบอกเนี่ยก็คือเกินเจ็ดสิบหก เซนติเมตรขึ้นไปการวัดส่วนสูงเนี่ยก็คือให้ส้นเท้านะครับชิดกันนะครับยืนตัวตรงนะครับแล้วก็วัดความสูงเป็นเซนติเมตรนะครับถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรก็เป็น คนที่สมบูรณ์ดีนะครับรอบอกเนี่ยเราก็วัดโดยการกางแขนนะครับแล้วก็ใช้สายวัดที่บริเวณ รอบอกนะครับบริเวณราวนมนะครับแล้วก็เอาแขนลงมานะครับวัดถ้าเกิดเกินเจ็ดสิบหกเซนติเมตรเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่สมบูรณ์ดีก็จัดเป็นกลุ่มคนจำพวกที่หนึ่งนะครับกลุ่มต่อไปเนี่ยเขาเรียกกลุ่มถัดรองกลุ่มถัดรองก็คือจะมีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเซนติเมตร ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับร่วมกับนะครับมีและด้วยนะครับและนะครับรอบอกเนี่ยที่น้อยกว่าเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มถัดรองนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายเขาเรียกว่ากลุ่มไม่ได้ขนาดนะครับก็คือส่วนสูงเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกเซนติเมตรหรือนะครับหรือว่ารอบอกเนี่ยน้อยกว่าเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับก็จะจัดอยู่เป็นสาม สามกลุ่มนะครับ
อ๋อขอถามพี่หมอนิดนึงครับกลุ่มถัดรองนะครับคือต้องเข้ารับเกณฑ์ทหารนะครับ
กลุ่มถัดรองเนี่ยนะครับในกรณีนะครับถ้าเกิดเราใน อี พี แรกเนี่ยเราบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดบุคคลจำพวกที่หนึ่งอ่ะเป็นแบบไหนคนที่สมบูรณ์ดีนะครับแต่ถ้าเกิด การจับใบแดงเนี่ยถ้าเกิดยอดใบแดงเนี่ยมันเกินกว่าบุคคลจำพวกที่หนึ่งเนี่ยบุคคลที่เป็นกลุ่มถัดรองขึ้นไปเนี่ยก็ต้องไปรวมกับบุคคลจำพวกที่หนึ่งคนที่สมบูรณ์ด้วยเนี่ยในการร่วมจับฉลากด้วย
ก็มีโอกาสได้จับเหมือนกัน
นะครับ แน่นอนครับน้องๆได้โชคดีได้เป็นทหารด้วยนะครับได้จับใบแดงด้วยนะครับเรื่องของ เอ่อ บี เอ็ม ไอ นะครับ บี เอ็ม ไอ ก็เป็นอัตราส่วนนะครับระหว่างส่วนสูงกับน้ำหนักตัวนะครับน้องๆคำนวณง่ายๆอย่างนี้นะครับ เราชั่งน้ำหนักนะครับเป็นกิโลกรัมเนี่ยเป็นตัวตั้งไว้นะครับแล้วก็วัดส่วนสูงเนี่ย เป็นเมตรนะครับยกกำลังสองเนี่ยเอาน้ำหนักตั้งหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรนะครับยกกำลังสองขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดเกินกว่าสามสิบห้า นะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลนั้นนะน้องๆนะครับก็ถือบุคคลนั้นนะเป็น คนที่มีภาวะอ้วนนะครับหรือว่า obesity นะครับก็จัดอยู่ในบุคคลจำพวกที่สี่นะครับก็ไม่สามารถเป็นทหารได้นะครับ
แต่ถ้าแบบคนที่แบบ บี เอ็ม ไอ เกินแต่อยากเป็นทหารจริงๆครับก็สมัครได้ไหมครับถ้าอย่างครับ
คืออย่างนี้ครับหมอก็แนะนำอย่างนี้นะครับน้องๆเนี่ยสามารถคำนวณ บี เอ็ม ไอ ได้ง่ายๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก่อนที่จะเข้ารับการตรวจคัดเลือกเกณฑ์ทหารเนี่ยน้องๆที่สนใจอยากจะสมัครเข้ารับเลือกเป็นทหารกองประจำการเนี่ยให้น้องๆเนี่ยไปออกกำลังกายลดน้ำหนักก่อนนะคุมอาหารออกกำลังกายนะครับไม่ให้ บี เอ็ม ไอ เกินกว่าสามสิบห้านะครับน้องๆก็สามารถสมัครได้นะครับหรือว่าจับใบดำใบแดงได้ครับผมครับให้น้องๆลดน้ำหนักมาก่อนครับผม
อ๋อครับพี่หมอ อ๋อลดน้ำหนักก็ยังมีโอกาสได้อยู่ครับ
ครับ มีโอกาสครับน้องๆที่เราไม่ปิดโอกาสครับให้น้องๆออกกำลังกายมาก่อนครับผมครับ
ครับครับพี่หมอครับ